สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แมคควอรี่
กลับเข้าสู่รายการ Business Talk นะครับเมื่อสักครู่เราคุยค้างกันอยู่ถึงว่าเวลาที่ต่างชาติเองที่เป็นรายใหญ่นะครับที่มีผลต่อตลาดค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาวางแผนการลงทุนเราเริ่มจากภาพกว้างก่อนว่าระบบเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วเขาดูอะไรต่อครับ
คราวนี้เขาก็ดูว่านะครับก็จริงๆแต่ละ fund ก็จะมีระบบกลยุทธ์อยู่แล้วนะครับกลยุทธ์ในการเทรดต้องบอกก่อนถ้าเกิดเป็น
ครับ
fund ที่เป็น fund ระดับสูงจริงเนี่ยเรื่องของการคาดการณ์ทิศทางเนี่ยมันจะลดลง
อ๋อคือเขาไม่ได้เก็งว่าดัชนีจะไปเท่าไหร่ทองคำไม่มีหรอ
อ่า ใช่ครับมันจะถ้าเกิดเป็นระดับสูงมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆคือมันจะค่อนข้างที่ว่า คือเขาจะหากินกับระบบการเก็งกำไรณปัจจุบันมากกว่าเพราะว่า
อืม
ทุกคนที่เข้ามาแสวงหาผลกำไรส่วนต่างอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น system จะถูกออกแบบมาเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นต้องถ้าแต่พูดให้เคลียร์คือระบบของ fund เนี่ยจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีการว่าเฮ้ยถ้ามันจะขึ้นต้องไป long เยอะๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีการวาง control ทั้ง position ทั้งโซนทั้งเครื่องมือการเงินทุกอย่าง
ผมพูดแบบนี้ถูกไหมว่าเขาวางแผนมาแล้วว่าขึ้นก็สามารถทำกำไรได้ลงก็ทำกำไรได้
อืม ใช่ คือใน concept อย่าง Hedge fund ที่ผมบริหารนะครับ ก็คือ ต้องคิดก่อนเลยว่าถ้าผมผิดก็ต้องอยู่รอดได้
อืม
ถ้าถูกก็ดีเป็นโบนัส ถ้าทำ concept นี้ได้ แม้กระทั่งรายย่อยก็ไปใช้ได้ คือต้องคิดก่อนเลยนะครับ เวลาลงทุนถ้าผิดแล้วจะทำยังไง เช่น สมมติคุณมองว่าตลาดหุ้นจะดีใช่ไหมครับ สมมติลงทุนแบบซื้อ 100%เลยใช้ margin ด้วย แล้วถ้าผิดล่ะ เห็นไหม
อืม
ถ้าเรามองแบบถ้าเราผิดจะทำยังไง ไม่ว่าเราจะคาดการณ์ตลาดไม่ดี หรือคาดการณ์ไม่ดียังไง เราก็ยังรอดสมมติถ้าเราจะผิดล่ะ เราจะลงทุนแค่ 30% 50% เราก็มี
อืม
cash reserve เห็นไหมเพราะนั้นถ้าเกิดมันไม่เป็นดังที่เราคิด เราก็มีทางรอด นี่คือหลักการ concept ของการลงทุนนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำก็เป็นประมาณนี้
ครับ คือฝากถึงรายย่อยที่ดูอยู่เลยว่าจริงๆบางคนมองตลาดจะไป 1,600 1,700 1,800 แต่คนที่เป็นรายใหญ่จริงๆเขามองว่า อาจจะมีการมองแต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่
เขาต้องอยู่รอดได้ไม่ใช่ว่าทุ่มหมดหน้าตักแบบนั้น
เราต้องมีทางหนี เราต้องมีทางหนีให้เราด้วยนะครับ
ครับก็คือเป็นการมองภาพใหญ่ก่อนแล้วก็มาดูในตัวระบบแต่เขา
ครับผม
set up ไปแล้วครับว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถอยู่รอดได้ไม่ว่าตลาดจะขึ้นจะลงทีนี้คุณพิชัย จริงๆมองยังไงต่างชาติเรามองเหมือนเขาไหมว่าเขาต้องมองใช้ math ใช้จิตวิทยาใช้การ match เขาใช้อะไรแบบนี้เรามองว่ายังไงบ้าง
ใช่ก็คือถ้า โฟกัสไปที่ต่างชาติ 3% เลยกันแล้วกันถ้าต่างชาติ
คนที่จะทำกำไรตลอดเวลานี่แหละ
ใช่ ถ้าต่างชาติระดับนั้นเนี่ยนะแน่นอนเขาก็ต้องลงทุนในสิ่งที่เป็นพื้นฐานดีก่อนละอันนั้นทุกคนทั่วโลกผมคิดว่าก็ต้องเชื่ออย่างนั้นก่อนนะฮะแต่สุดท้ายในจุดที่เขาจะซื้อที่เขาจะขายจริงๆตอนนั้นเนี่ยเขาจะไม่ดูเหตุผลละ
อืม ฮะ
เพราะเขาอยู่เหนือ
คนมีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ดูเหตุผลในการลงทุน
ไม่ดูละเพราะว่าอย่าลืมนะว่าถ้าเราโฟกัสไปที่การขายในเวลาที่คนส่วนใหญ่ซื้อ
อืม
ใช่ไหมที่คน 3% จะขายตอนที่คน 97% ซื้อตอนที่คน 97% ซื้อเนี่ยเหตุผลต้องดูดีอยู่แล้ว
อืม
เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นไปไม่ได้
เอาไม่งั้นคน 97% คงไม่ซื้อ
คงไม่ซื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างชาติที่มี significant ระดับนี้เขาจะไม่ดูปัจจัยพื้นฐานไม่ดูเหตุผลเลยในจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเพราะเขาอยู่ในระดับผู้กำหนดเหตุผลอีกชั้นหนึ่งเหตุผลมี2ด้านเสมอสมมุติว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ซื้อนะครับแล้วซึ่งเกินกว่า 90% แล้วคน 5% 7% ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอาจจะเป็นคนไทยบ้างเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนฝรั่ง เราเรียกว่าเป็นคน 3% ขายซึ่งเราจะรู้จากการตีความนะเราจะไม่เห็นตัวเลขพอขายแล้วราคาจะเคลื่อนไปทางที่คนส่วนน้อยกำไร
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ราคาก็จะลดลงและราคาที่ลดลงจะมาปรับเปลี่ยนเหตุผลเอง ให้ ดีกลายเป็นไม่ดี
หึ
เพราะว่าราคากำหนดสถานการณ์ได้ด้วยไม่ใช่ว่าสถานการณ์กำหนดราคาอย่างเดียวนะ
เอ้าแต่พอตอนมีข่าวตลาดขึ้นข่าวตลาดลงเราอธิบายได้นะคุณพิชัย
อธิบายได้เสมอทั้งสองด้านไง
หรอ
ทั้งสองด้านทุกวันจะอธิบายได้เสมออย่าลืมนะว่า ไม่ใช่ทุกวันที่ราคาหุ้นจะดูเป็นเหตุเป็นผลบางทีราคากับสถานการณ์ก็ไปทางเดียวกัน
อืม
บางทีราคากับเหตุผลก็ไปคนละทางกันนะ บางทีก็ดูไม่สอดคล้องกันเลยเพราะว่ามันก็มีแค่ขึ้นกับลงอะและเหตุผลก็มีแค่ดีกับไม่ดีมันจะไม่ไปทางเดียวกันตลอด บางทีแล้วเราจะรู้สึกขัดในการอธิบายว่าทำไมทุกอย่างดูไม่ดีแต่ขึ้นทำไมดูดีแต่ลงมีเยอะแยะไปนะครับ
อืม อ๋อคือราคามันมาก่อน
คือมันอธิบายได้หมดทั้งสองด้านทั้งสองด้านแต่ราคาจะมาก่อนนะ
อืม
ตอนที่เป็นจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดราคาจะนำสถานการณ์อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นจุดต่ำสุดนะที่ใครๆก็กลัวขายกันหมดเลยนะเหตุผลย่อมดูไม่ดี ที่สุดก็คือตอนหุ้นอยู่ 400-500 จุดนะฮะวิกฤตเพิ่งเริ่มโอกาสยืดเยื้อยาวนานใช่ไหมฮะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ตอนที่วิกฤตเพิ่งเริ่มใหม่ๆปี51นะ
อืม
หาเหตุผลดีๆไม่เจอหรอกแล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับปี40ด้วยว่ายืดเยื้อ5ปีลงเหลือ200จุดทำไมต้องซื้อที่ 400-500 หาเหตุผลดีๆให้ซื้อไม่เจอ ถูกต้องตามเหตุผลใช่ไหมแต่ว่าคนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นหมดแล้วขายใช่ไหมคนส่วนน้อยซื้อ
อืม
ราคาก็จะปรับตัวไปในทางที่คนส่วนน้อยกำไรแล้วราคาก็จะไปปรับเปลี่ยนเหตุผลต่างๆสถานการณ์ต่างๆให้มันดูดีขึ้นได้ด้วยไงราคามันกำหนดสถานการณ์ได้ด้วยเหมือนกันทางลงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อธิบายได้ไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นี่แหละตลาดประมาณ 1,500 1,600 นี่แหละ
1,500 1,600 ก็คนก็คือมันไม่ได้ overbought ขนาดทองนะ
อืมอืม
ไม่ได้แบบนั้นทองนี่ผมมองเป็น bubble ไปเลยตอนนั้นนะแต่ว่าตลาดที่ 1,500 1,600 เนี่ยมันจะนำไปสู่ 1,600 เนี่ยประมาณบวกลบมันจะนำไปสู่การ เข้าสู่คลื่นของขาลงได้ในระยะหนึ่งคือตลาดจะไม่พ้น 1,650 ไปไกลๆง่ายๆ
อืม คือใจที่ขึ้นมาเป็น50
เพรา
100จุดแบบจะไม่เห็นแล้วในช่วงระยะใกล้ๆนี้
ะว่าคนจำนวนมากมากผิดปกติเริ่มเข้าตลาดแล้วมองตลาดในแง่ดีเกินไปอย่างเช่น VI ใหม่ๆนักลงทุนใหม่ๆตลาดหนังสือหุ้นขายดีติด top 10 top ทุกอย่างเนี่ยคนใหม่ๆเข้าไปมากเนี่ยเหตุผลต่างๆก็ดูดีปัจจัยพื้นฐานก็ดูดีแน่นอนว่าสิ่งไม่ดีไม่ดีก็มีอยู่นะ ผมถึงบอกว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้น สิ่งไม่ดีต่างๆก็มีอยู่แต่คนเริ่มจะไม่เชื่อในเหตุผลด้านไม่ดีละ
อืม
เพราะว่าเชื่อในเหตุผลด้านไม่ดีนะมาตั้งแต่600 800 1,100 1,200 1,400ก็เชื่อแต่เหตุผลว่ามันไม่ค่อยดีอเมริกากลัวอยู่นั่นแหละ
อเมริกาจะไม่ดียุโรปจะยืดเยื้อ
มันก็ขึ้นตลอด ถูกไหมแต่หุ้นก็ขึ้นตลอดลงลงแล้วขึ้นลงลงแล้วขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งคนจะต้องเริ่มมีเหตุผลไม่ดีอยู่เยอะแยะวันนี้นะแต่เราต้องหน้าที่เราคือเราต้องมองให้ขาดต้องเข้าใจว่าคนจะตัดสินใจยังไงถูกไหมเพราะท้ายที่สุดมันอยู่ที่การตัดสินใจไม่อยู่ที่คำพูด
อ่า
เราก็เริ่มเราหน้าที่เราคือเราต้องเริ่มมองขาดว่าวันนี้มีเหตุผลดีกับไม่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเหตุผลดีมีเยอะเหตุผลไม่ดีก็มีนะเยอะแยะเลย แต่คนจะเริ่มไม่มองเหตุผลด้านไม่ดีละเพราะมองเหตุผลด้านไม่ดีมาเยอะแล้วมันไม่เป็นจริงสักทีหุ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเสียโอกาสมาเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้คนจะเริ่มมองเหตุผลด้านดีๆมากกว่าและใช้ factor ดีๆ เป็น factor ในการตัดสินใจซื้อขายซึ่งถ้าเรามีหน้าที่ที่จะมองจากระบบผลประโยชน์และจะตัดสินใจแบบคนส่วนน้อยเราก็ต้องมองว่าเราจะขายละโดยไม่ต้องไปดูเหตุผลใครจะแย้งเรื่องปัจจัยพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันมีดีอยู่ในนั้นหมดแต่อย่าลืมราคากำหนดสถานการณ์ได้ด้วยไง
อืม อืม
นึกออกไหมถ้าเกิดระบบผลประโยชน์ลงตัวแล้วราคาเริ่มปรับตัวลงนะคงไม่ลงเร็วอาจจะสลับขึ้นสลับลงอย่างเงี้ย 1,500 1,600 1,600 กว่า 1,700 ถึง 1,400 กว่า แต่ผ่านไปสัก6เดือนปี2ปีมันก็จะยังไม่ไปไหนแล้วเรามีโอกาสได้ซื้อที่ 1,400 1,300 เรามองอย่างนี้แต่ถ้าเป็น
อืม
VI แท้ๆมองข้ามไปเลย5ปี3ปี10ปี20ปีไม่ต้องขายไม่ต้องกะเก็งก็ได้เพราะระยะยาวหุ้นไทยย่อมดี
คือนะครับไปดูพื้นฐานอืม
หุ้นไทยย่อมดีอยู่แล้ว 2-3 พันจุดเราก็เห็นถ้ามองยาวๆ10-20ปีนะ
ครับอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะกะเก็งใช่ไหมและอย่าลืมนะปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงว่าวันนี้คนให้น้ำหนักเรื่องปัจจัยพื้นฐานกำไรของบริษัทจดทะเบียนเยอะ เวลาที่สถานการณ์มันกำหนดราคานะถามคำหนึ่งว่าเวลาหุ้นอยู่800จุดนะ มีใครฟันธงไหมว่า PE หุ้นไทยถูกมากไม่ต้องไปมองปัจจัยอื่น
อืม
ซื้อลงทุนเลยก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนั้นหุ้น PE ไทยก็ไม่แพงจริงไม่ถูกจริงนะอาจจะค่อนข้างถูก
อ่า
แต่คนไม่มอง PE เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนมองอนาคต คนมองว่าโอ้โหสถานการณ์มันมีปัจจัยการเมืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วก็มียุโรปอเมริกาเยอะแยะแล้วหุ้นก็ขึ้นจาก400มา800แล้วมันตั้ง
อืม
100% แล้ว คนมองว่ามันมีความไม่ดีอยู่เยอะพอมีความไม่ดีอยู่เยอะพอมองอนาคตไม่ดีก็มองว่า PE ปัจจุบันที่ถูกอนาคตจะถูกกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นถูกก็จะกลายเป็นแพงถูกไหม
อืม
วันนี้กลับกันเลยนะวันนี้ PE ค่อนข้างแพงแต่คนมองอนาคตดีหมดก็เลยพยายามบอกว่า
มากกว่าตอนนั้นแน่ๆแหละ
PE ที่แพงวันนี้เดี๋ยวมันจะถูกในอนาคตแล้วให้น้ำหนักกับปัจจัยพื้นฐาน
อืม อ๋อนี่เป็นมุมที่เปลี่ยนไปละ
แต่เพียงอย่างเดียวทั้งที่จริงๆแล้วมันกำหนดกันได้ไงเมื่อไหร่ที่ราคามันพลิกกลับแล้วเราเริ่มมุมมองเปลี่ยนนิดเดียวนะ
อืม ครับ
PE ที่เราบอกว่า มันจะถูกในอนาคตจะกลายเป็นมันจะแพงในอนาคตได้เลย
อ่ะนั่นสิฟังแบบนี้แล้วคนที่บอกว่ามีเหตุผลคนที่เป็นชนะตลาดเขามองอะไรแบบนี้ไหมเขามีหลักการยังไงในการมองว่าราคาที่มันน่าจะเป็นเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ตามจริงต้องเสริมก็อย่างที่คุณพิชัยบอกก็จริงนะครับเพราะว่าคือจริงๆในตลาดเนี่ยถ้าเราเปิดใจนะครับเราจะเห็นอยู่แล้วในตลาดเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
อืม
เพียงแต่ว่าเรามักจะหยิบเรื่องที่เรา ตอบรับกับสิ่งที่เราต้องการนะปัจจุบันนี่เป็นหลักพื้นฐานซึ่งอย่างเราบริหาร fund เราต้องรู้อยู่แล้วว่าจิตวิทยาตลาดเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าราคาตลาดสมมติราคาหุ้นดีเนี่ยเราก็จะหยิบเลือก fact ที่ดีๆมาตอบสนองจริงไหมครับ สมมติเวลาผม train trader เนี่ยผมจะให้ trader เนี่ยเขียน fact ที่เป็น fact จริงๆทั้งข้อดีและข้อไม่ดีในตลาดซึ่งจะเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงมันจะมีข้อดีข้อเสียไปด้วยกันตลอด
อืม คือมันมีหมดแหละดีไม่ดี
ใช่ครับ
ในทุกภาวะตลาดเลย
ใช่ถูกต้อง คราวนี้ มันก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการแยกแยะในการฝึกว่าเราควรจะซื้อลงทุนหรือเราจะทำอะไรต้องรู้ตัวเองก่อนนึกภาพไหมครับเช่นถ้าเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราต้องตอบก่อนว่าการลงทุนในหุ้นที่ถูกต้องมันคืออะไรใช่ไหมครับว่า
อืม
เราลงทุนในหุ้นเนี่ย PE ที่ควรจะลงทุนมันแค่ไหนถ้าเราบอกว่าเฮ้ยในอนาคตมันจะถูกลงกว่านี้ PE ตอนนี้มัน22เท่า23เท่า ฮะเรากำลังมองอะไรหรือเปล่าสมมติ22เท่าสมมติ20เท่ามันก็คือ 5% โดยเฉลี่ยต่อเห็นไหมครับ
ผลตอบแทน 5% ต่อปี
ถ้าเทียบเท่ากับบอนด์บางที่ซึ่ง 5% เท่ากันคิดว่าสมมติถ้าเรามองใน logic มันก็เห็นไหมตลาดหุ้นมันอาจจะดูแพงก็ได้ทั้งท
คือคนบอกว่าไปลงบอลดีกว่าได้ผลตอบแทนเท่ากันความเสี่ยงต่ำกว่าด้วย
ี่บอนด์อาจจะ protect กัน protect เห็นไหมถ้ามองในแง่ของ fund เพราะฉะนั้นสังเกตว่าทำไมบางทีฝรั่งบางทีบางกลุ่มถึงสวิตช์เงิน
อ่า อืม
คือเรามองที่ตัวความจริงตรงนี้ด้วย fact เห็นไหมครับว่าเอ้ยถ้าเราจะลงทุนอะไร ถ้าเราจะเก็งกำไรหรือว่าเราทำอะไรต้องรู้ก่อนว่าเราต้องตอบตัวเราเองให้ได้ก่อน
เอาแล้วอย่างผมบอกว่าดัชนีตลาดหุ้นอยู่ที่เท่าไหร่น่าจะกังวลน่าจะกลัวแล้ว
ครับ
มันจะมีตัวเลขตายตัวไหม
คืออย่างที่บอกสมมุติว่าสมมติวันนี้พูดว่าวิวว่าเฮ้ยทุกอย่างมันไม่ดีปุ๊บทุกคนไปขายหมดเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มันก็จะพลิกกลับจริงไหมครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะสมมติทุกคนกลัวแบบเอ้ยพอดูแล้วขายดีกว่าขายขายขายเกิดอะไรขึ้นครับมันก็อย่างที่บอกมันจะเข้าลูปเดิมเพราะทุกคนขายกันหมดเพราะฉะนั้น
อืม
สถานการณ์มันก็จะพลิกกลับได้เพราะว่าทุกคนเป็นผู้ขายแต่คราวนี้ผมอยากให้มองกว้างๆ คืออยากให้ทุกคนมีกลยุทธ์คืออย่างเวลาผมมองเนี่ยคือเรื่องของการ predict ตลาดเนี่ยคือผมไม่ค่อยจะแนะนำวิธีการ predict ตลาดเท่าไหร่เพราะหนึ่งมันทำให้เรา
อืม
การลงทุนเราเครียดนึกภาพไหมครับ
อืม
วิธีการลงทุนของผมเนี่ยจะมองคือหนึ่งถ้าเราลงทุนแล้วเราสบายใจจิตใจเราดีไม่เน่าดีมันคือการลงทุนที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเราลงทุนแล้วเครียดแล้วแบบโอ๊ยไม่สบายใจต้องมานั่งตื่นดูว่าเบนนากี้จะพูดอะไรหรือว่าพรุ่งนี้จะเป็นไงแสดงว่า
อ่า
โมเดลหรือการลงทุนของเรามันผิดปกติอะไรบางอย่างแล้ว เห็นไหมครับถ้าเราลงทุนแล้วสบายใจแสดงว่าจุดตรงนั้นแหละ แสดงว่าเราเริ่มเข้าใกล้แล้ว
สิ่งที่น่าจะเป็นคำตอบนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาดูว่าจะใช้ยังไงกับตลาดนะครับจะมีตัวอย่างไหมให้เห็นภาพมากขึ้นครับไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ